อันความรักมักชวนชักให้ใจลุ่มหลงระเริง เปรียบดังเปลวเพลิงที่ได้จุนเจือเชื้อไฟไม่ลาม ยามเพลิงรักรุมใจใครจะมาหานห้ามเรื่องจะปรามรักกันมันยิ่งกว่าดับไฟ เหมือนรักของสามวัยในนิยายญี่ปุ่นโจโจซัง โจโจซัง หล่อนตีกายใจด้วยรักซื่อคืออมตะจริงจัง กลับต้องมาผิดหวังพบกันวันหลังเขามีเมียมา ปวดใจนักเมื่อคนรักไร้สัจจา โจโจซังดอกฟ้าจึงฮาราคีรีเพื่อชาตินี้ขอมีรักเดียว โจโจซัง เหมือนผีเสื้อแสนสวยบริสุทธิ์แห่งนางาซากิ รักที่เธอมอบให้ชายต่างแดนเมื่อวันก่อน บริสุทธิ์และมั่นคงเหมือนหิมะบนยอดเขาฟูจิ แต่อนิจจา เมื่อยอดรักของเธอย้อนกลับมาพร้อมด้วยเมียตามกฎหมาย โจโจซังสาวผู้รักเกียรติจึงเลือกปฏิบัติตามประเพณีแห่งวงตระกูล เลือดจากความรักของเธอเขียนทิ้งไว้ด้วยข้อความว่าตายเสียดีกว่าที่จะอยู่อย่างไร้เกียรติ อันความรักมักชวนชักให้ใจลุ่มหลงระเริง เปรียบดังเปลวเพลิงที่ได้จุนเจือเชื้อไฟไม่ลาม ยามเพลิงรักรุมใจใครจะมาหานห้ามเรื่องจะปรามรักกันมันยิ่งกว่าดับไฟ เหมือนรักของสามวัยในนิยายญี่ปุ่นโจโจซัง โจโจซัง หล่อนตีกายใจด้วยรักซื่อคืออมตะจริงจัง กลับต้องมาผิดหวังพบกันวันหลังเขามีเมียมา ปวดใจนักเมื่อคนรักไร้สัจจา โจโจซังดอกฟ้าจึงฮาราคีรีเพื่อชาตินี้ขอมีรักเดียว โจโจซัง ตายซะดีกว่าที่จะอยู่อย่างไร้เกียรติ